สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 7 ตุลาคม 2566 นะครับ วันนี้เป็นวันพระนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศฝนตกนี่ครับพี่น้อง บรรยากาศฝนตกนะครับ นี่ครับ ฝนตกปล่อยๆ นะครับ บางแรกนี่ตกแฮงอยู่ท่านผู้ชม บรรยากาศฝนตก แต่ว่าก็ตกลิ่นๆ ตกปล่อยๆ อยู่นะครับ บรรยากาศเงียบสงบเหมือนเดิมนะครับ วันนี้วันพระ บ่าวเฒ่าก็ได้ขึ้นถวายดอกไม้ ถวายน้ำ ถวายพวงมาลัยเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ก็มีเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ ถามเข้ามาหลายนะครับ <laughs> ก็ยังมีคนถามเข้ามาอยู่นะครับ อย่าลืมเด้อ สันงวดนี้ เพิ่นว่านะครับ เอาครับ งวดนี้ก็ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็เข้ามาหลายงวด ก็หลุดสองงวดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ความฝันเนาะครับ ตีบ่แม่นเนาะครับ งวดที่ผ่านมาก็เห็นเพิ่นลูกแก้วเนาะ มีศูนย์อีหลีท่านผู้ชม 09 นะครับ ไปออกออมสินพี่น้อง <laughs> เป็น 02 นะครับ 202 สาธุเด้อนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่บ้านหลังนี้ เจ้าที่เจ้าทางองค์พระแก้วมรกตนะครับ ขออวยพรให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ให้เพิ่นเฮงๆ เด้อนะครับท่านผู้ชม เอานะครับ ให้ฝันแม่นๆ ให้ฝันคิวๆ เด้อครับผม <laughs> นะครับ ก็ได้ขึ้นถวายน้ำดอกไม้แล้วก็พวงมาลัยทุกวันพระคือเก่าเนาะครับท่านผู้ชม ก็มีเอฟซีเพิ่นถาม เพิ่นก็ยังว่า อย่าลืมเด้องวดนี้บ่าวเฒ่านะครับ พี่น้อง จังใดจะสู้กันต่อบ่ หรือจังใดเนาะครับ ก็หลุดเนาะครับ สองงวดนะครับ ความฝันหลุดก็คือหลุดละพี่น้องนะครับผม เอา มื้ออื่นเช้าจังว่ากันนะครับ จะฝันดีบ่นะครับ <laughs> เอาเบิ่งบรรยากาศท่านผู้ชม บรรยากาศฝนตกไหมครับ บางแรงฝนตกนะครับ ครับผม เอาพ้อกันตอนเช้าครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่ 8 ตุลาคม 2566 นะครับ บรรยากาศเมื่อคืนกับฝนตกนะครับ ยามเช้ากะครึ้มพี่น้องนะครับ ครึ้มนะครับ มื้อเช้ากับฝนตกอยู่ครับ แต่ว่าตกบ่แฮง เบิ่งท้องฟ้าท่านผู้ชม ท้องฟ้ามืดครึ้มปกคลุมไปด้วยเมฆนะครับผม เอานะครับ เมื่อคืนกับฝันดี นะครับท่านผู้ชม เมื่อคืนนี่ก็ถือว่าฝันดีอยู่ครับพี่น้อง เอฟซีก็ถามเข้ามาหลายอยู่นะครับผม ว่าบ่าวเฒ่าฝันบ่นะครับท่านผู้ชม จั่งไปฟังนำกันว่าบ่าวเฒ่าฝันว่าจั่งใดนะครับ ก็เข้ามาหลายงวดนะครับ ก็หลุดสองงวดพี่น้อง งวดที่ผ่านมาผู้เฒ่านะครับ ลูกแก้วอยู่บนมือเนาะพี่น้อง ศูนย์อีหลีครับ 09 พันไปออกออมสินนะครับ มันเป็น 02 นะครับท่านผู้ชมครับ เอานะครับ เดี๋ยวจะเล่าความฝันให้ฟัง เดี๋ยวไปตีนำกันนะพี่น้อง งวดนี้ครับผม ครับ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งยามมื้อเช้าท่านผู้ชม ต้นไม้ก็กำลังงามพี่น้อง กำลังสวยนะครับ เอาไปฟังนำกันนะครับ <coughs> สาธุเด้อนะครับผม ครับ ขอพรขอโชคนำเพิ่นนะครับ เอาไปฟังนำกันครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีนะครับ เช้าวันที่ 8 ตุลาคม 2566 นะครับ มื้อวานก็เป็นวันพระนะครับผม บ่าวเฒ่าก็ได้ขึ้นถวายน้ำ ถวายดอกไม้ ถวายพวงมาลัยทุกวันพระนะครับ ก็ได้ขอพรขอโชคคือเก่าล่ะครับ นะครับ ก็มีเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ ก็ถามกันเข้ามาหลายนะครับ มื้อเช้าก็มีโทรเข้ามาถามนะครับ เช้านี้นะครับ ฝันหรือยังบ่าวเฒ่านะครับท่านผู้ชม ก็ตีความฝันงวดที่ผ่านมาเนาะครับ ฝันย้ำผู้เฒ่าถือลูกแก้วเนาะพี่น้อง 09 ไปออกออมสินนะครับ สองงวดแล้วครับ แต่ก่อนก็เข้ามาตลอดนะท่านผู้ชมเนาะ เป็นความฝันมาเล่าสู่ฟัง มาซอยกันแปลเนาะพี่น้อง งวดนี้ก็ฝันอยู่นะครับ เอฟซีเพิ่นก็ถามมา ก็เลยจะเล่าให้ฟัง ซอยกันตี ซอยกันแปลนะครับผม จะเป็นจังใดงวดนี้เนาะครับ ผู้เพิ่นถ้าฟังก็มีหลายนะครับผม ผู้เพิ่นว่าบ่าวเฒ่านะครับ บ่ต้องฝันแล้วก็มีครับพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเนาะครับ ฝันแล้วครับ เมื่อคืนถือว่าฝันดีอยู่เนาะครับ ไอ้ฝันเมื่อคืนนี่พี่น้องฝันจังซี่นะครับ ฝันเห็นงูใหญ่นะครับ คันฝันอยู่บ้าน ในบ้านนี่ก็จะบ่เห็นผู้เฒ่า ก็จะเห็นงูพี่น้อง ถ้าฝันเกี่ยวกับบ้านนะครับ ฝันเกี่ยวกับบ้านหลังนี้จะฝันเห็นงูใหญ่นะครับ ฝันเห็นงูใหญ่ งูตัวใหญ่เลยครับผม งูใหญ่ เพิ่นออกไข่นะครับ เพิ่นออกไข่สามหน่วยนะครับ หน่วยบักใหญ่ครับ หน่วยกลมๆนะครับ ออกไข่สามหน่วยนะครับ เพิ่นก็ขดเกี่ยวไข่อยู่พี่น้อง ขดเกี่ยวไข่อยู่นะครับ ในความฝันนะครับ บ่าวเฒ่าก็ นี่แหละครับ เห็นเพิ่นขดเกี่ยวไข่อยู่นะครับ ยืนเบิ่งสักพักนะครับ ยืนสักพักหนึ่งครับ มีไข่ใบหนึ่งแตกออกมาพี่น้องนะครับ แตกออกมาเป็นตัวนะครับ เป็นงูนะครับ แต่ว่าแตกออกมามันไข่หน่วยใหญ่นะครับ ออกมาก็เป็นงู งูตัวใหญ่ ลูกงูก็ตัวใหญ่นะครับ แตกมาใบหนึ่งครับ แตกมาหนึ่งใบนะครับ จากที่เพิ่นไข่น่ะสามใบนี่พี่น้องนะครับ ไข่หน่วยบักใหญ่ ไข่สามใบเด้อท่านผู้ชมนะครับ ไข่สามใบนะครับ พอตายไข่หน่วยหนึ่งแตกออกมานะครับ งูใหญ่เพิ่นก็แผ่แม่เบี้ยคุ้มไว้เลย แผ่แม่เบี้ยพี่น้อง แผ่แม่เบี้ยบักใหญ่เนาะครับ คุ้มไข่คุ้มงูน้อยอีกตัวหนึ่ง แผ่แม่เบี้ยคุ้มไว้เลยนะครับ นี่แหละครับ ก็ตกใจเพราะว่างูตัวใหญ่อีหลีครับ งูตัวใหญ่อีหลี งูตัวใหญ่อีหลีนะครับ ก็ลองตีซอยกันครับ จะตีว่าจังไดนะครับ ก็ถือว่าฝันดีอยู่พี่น้อง แต่เขาเจ้าว่าคันบ่าวเฒ่าเจ้าฝันเห็นแต่งูนี่ บ่แม่นมีผู้สาวมามักบ่ <laughs> มีคนมามักก็ดีเนาะพี่น้อง มีคนมารักดีกว่ามีคนชัง มีคนฮักดีกว่ามีคนซังนะครับ แต่ว่ามีงูใหญ่ ฝันเห็นแต่งูใหญ่ บ่แม่นสาวใหญ่มาหลงมักบ่ มีคนมามักก็ดีพี่น้องนะครับ มีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ก็ฝันเมื่อคืนนะครับ เป็นจังมาบ่าวเฒ่าจะมาตีให้ฟัง เดี๋ยวจังรอแม่ศรีสะเกษตีให้ งวดนี้เพิ่นจะว่าจังใดนะครับ งวดที่แล้ว 98 เพิ่นก็มาลาวพัฒนา 98 89 เนาะท่านผู้ชม เอา มีเข้ามีหลุดท่านผู้ชมนะครับ มาเล่าสู่กันฟัง ผู้เพิ่นอยากถ้าฟังก็มีนะครับ ผู้เพิ่นบ่อยากฟังก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่าตะกี้ตั้งแต่ขึ้นบ้านใหม่มาก็เข้าหกเจ็ดงวดนะครับ เข้ามาติดๆ ก็มามีหลุด มาหลุดมาสองงวดนี่แหละครับ ความฝันนะครับ <coughs> ตีเน้นไป 90 งวดที่แล้วมันไปออกออมสินนะครับ ถ้าตีเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ บ้านเลขที่ 48 เด้อท่านผู้ชม ถ้าเอฟซีถามบ้านเลขที่บ่าวเฒ่าเท่าไหร่ 48/4 บ้านเลขที่ 48 นะครับ บ่าวเฒ่าตีจังซี่ ตีงูเป็น 6 กับเป็น 7 บ่าวเฒ่าจะตีไว้เลย เคยตีเป็น 7 แล้ว ตอนนั้นเป็น 6 ตีงู 6 กับ 7 ตีไข่เป็น 0 นะครับ แตกออกมาหนึ่งตัวนะครับ บอออกมาหนึ่งตัว ออกเป็นตัวมาหนึ่งตัว บ่าวเฒ่าตี 107 106 นะครับ 60 70 61 71 แต่ว่าไข่ท่านนี่แตกออกมามีอยู่สองไข่ ไข่ทั้งหมดมีสามใบ ผู้ใดมัก 72 73 62 63 กะติดไว้เนาะครับผม แต่ว่าบ่าวเฒ่าจะตี 107 106 เนาะครับ แล้วก็ สองตัวก็คือ 60 70 61 71 พี่น้อง ถ้ากันคือ 62 72 63 73 เด้อพี่น้อง เพราะว่าไข่สามใบ แต่ว่าบ่าวเฒ่าจะตีหนึ่งไว้นำ 03 หรือจะมา 02 บ่ เพราะอันบ่แตกสองใบเด้พี่น้องนะครับ เอาก็ลองเบิ่งนะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าจะ 03 ไว้นำ เพราะว่าไข่หน่วยใหญ่ๆ ไหมครับ สามใบเห็นชัด คืองวดที่แล้ว ลูกแก้วลอยครับ มือ บ่แน่ว่าเห็นสองมือหรือมือเดียวไหมพี่น้องเนาะครับ 09 ไปตีใส่แต่ผู้เฒ่า 09 09 05 เอาท่านผู้ชม ไปเบิ่งนำกัน เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับ ผู้ใดตีได้จังไหนนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใด เอฟซีลางคนมันก็อยากฟังว่าบ่าวเฒ่าฝันบ่นะครับ ลางคนก็ว่าบ่าวเฒ่าบ่ต้องฝันแล้วก็มีเนาะพี่น้อง บ่ว่ากันนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เพิ่นถามมานะครับ ก็มาเล่าสู่ฟังนะครับ เอาไปเบิ่งนำกัน บ่าวเฒ่าตีให้แล้วครับผม แคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าตีตามนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ งูออกไข่สามหน่วยนะครับ งูใหญ่พี่น้อง ไข่หน่วยบักใหญ่ครับ หน่วยกลมนะครับ บ่าวเฒ่าว่าต้องมีศูนย์นะครับ เพิ่นจะมาย้ำให้อีกบ่นะครับ คืองวดที่แล้ว โอ้ ครับ ลูกแก้วออกแสงสว่างคัก มีศูนย์นะครับ วิ่งศูนย์นะครับ บ่าวเฒ่าตีเป็น 107 เพราะว่าไข่สามหน่วยแตกออกมาหน่วยหนึ่งครับ แตกออกมาเป็นงูอีกตัวหนึ่งนะครับ 107 106 นะครับ บ่าวเฒ่าเน้นที่ 106 เด้อท่านผู้ชมเด้อ 07 06 นะครับ ตัวเน้นนะครับ 7161 เพราะว่าแตกออกมาหนึ่งใบเป็นโตนะครับผม แล้วผู้ใดมัก 72 73 ก็ได้นะครับ เพราะว่าไข่มีสามใบนะครับ แต่ว่าไข่แตกออกมาเหลืออยู่สองใบนะครับ อันนี้กลับนำเด้อพี่น้อง กลับตัวด้วยนะครับ วิ่งศูนย์นี่บนล่างเลยครับผม 30 นี่คือไข่สามใบนะครับ หรือ 63 73 บ่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวจังรออีกทีหนึ่ง หรือเอฟซีตีจังใดนะครับ แคปหน้าจอครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าเน้นนี่แหละครับ 106 นะครับ 106 ครับ วิ่งศูนย์นะครับ งวดนี้ เพราะว่าไข่หน่วยใหญ่ครับ หน่วยกลมๆ ท่านผู้ชมนะครับ หรือเอฟซีตีเป็นจังใดนะครับ เดี๋ยวจังจะให้แม่ศรีสะเกษตีให้นะครับ งวดนี้ <laughs> งวดที่แล้วเพิ่นตีให้คัก 98 นะครับ เอา มีงวดเข้างวดหลุดเด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีเพิ่นถามมานะครับผม ผู้เพิ่นถ้าฟังก็มี ผู้เพิ่นบ่อยากฟังก็มี บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซีเพิ่นก็ว่า ลางคน โอ้ย เศร้าฝันซะบ่าวเฒ่า <laughs> มันบ่เข้าว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะครับ เพราะว่าตั้งแต่ขึ้นบ้านก็เข้าติดต่อมาหลายงวดพี่น้องเนาะครับ ก็มาหลุดอยู่งวดสองงวดตีบ่แม่นเนาะครับผม บ่ว่ากันครับ อันนี้ก็มาเล่าสู่ผู้เพิ่นถ้าฟังนะครับ มื้อเช้าเพิ่นก็โทรมาหลายสายอยู่ครับ ถามว่าบ่าวเฒ่าฝันหรือยัง เพิ่นก็จะรอเบิ่งในคลิปเพิ่นว่านะครับผม นี่ครับ บ่าวเฒ่าตีให้ คือวิ่ง วิ่ง 0 ครับผม 0 แท้ๆล่ะ เพราะว่าไข่กลมๆหน่วยบักใหญ่ไหมนะครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ เน้นกับ 07 06 หรือ 03 บ่นะครับผม 02 จะมาอีกบ่เนาะครับท่านผู้ชม มันแตกไปหน่วยหนึ่ง เหลืออยู่สองใบไหมครับ ตีงูเป็น 7 เป็น 6 ได้พี่น้อง ตีไข่เป็น 0 ครับท่านผู้ชม ครับ เอานะครับ จะได้เดินทางคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ท้องฟ้าคือมืดครึ้ม มืด <laughs> ท้องฟ้ามืดเนาะครับผม บ้านเฮานะครับ ตีตามนี้แหละครับ FC มักตัวใด ตีเป็นตัวใดกะลองเบิ่งนะครับผม บรรยากาศนี่ก็บัวนาญี่ปุ่นพี่น้อง บัวนาญี่ปุ่นนะครับผม ฝนลิ่นๆอยู่ด้วยครับท่านผู้ชม เบิ่งท้องฟ้านะครับ ท้องฟ้า โอ้ นะครับ เอา พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องนะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะครับผม ให้ได้โชคเด้อครับ สวัสดีครับ